กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับ เลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักเจ็ดลองให้หลักสี่เด่นให้หลักเจ็ดลองให้หลักสี่นะครับ ให้มานะครับ เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดสอง สี่สอง เจ็ดสาม สี่สาม เจ็ดห้า สี่ห้า เจ็ดหก สี่หก เจ็ดแปด สี่แปด เจ็ดเก้า สี่เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทย หวยซองแม่นที่สุดนะครับ หวยซองแม่นที่สุดนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ บนให้หลักสี่นะครับ ข้อมูลบนให้หลักสี่นะครับ เด่นสี่วิ่งสี่นะครับ เจ็ดสี่สาม หนึ่งสี่หก เจ็ดสี่สาม หนึ่งสี่หก เจ็ดสี่สาม หนึ่งสี่หก นะครับ ข้อมูลบนนะครับ ล่างนะครับ ให้หลักแปดนะครับ ชอบแปดวันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดสี่ แปดเจ็ด แปดสี่ แปดเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองแม่นที่สุดนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ หวยซองม้านำโชคนะครับ หวยซองม้านำโชคนะครับ ข้อมูลบนนะครับ หลักร้อยให้หลักหนึ่ง หลักสิบให้หลักห้า หลักหน่วยให้หลักแปด เด่นให้หลักหนึ่งนะครับ รองให้หลักแปดนะครับ จับคู่นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งหก แปดสอง แปดหก แปดสอง แปดหก นะครับ ล่างนะครับ หลักร้อยให้หลักศูนย์ หลักสิบให้หลักสอง หลักหน่วยให้หลักเจ็ดนะครับ เด่นให้หลักสอง รองให้หลักเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ล่างนะครับ เด่นนะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองหนึ่ง สองสี่ รองนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซอง มานำโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคมันๆเฮงๆทุกทุกท่าน สวัสดีครับ